ศิลปะแห่งการโชว์ของ 1. โชว์ของในจังหวะที่ใช่ไม่ใช่ทุกวินาทีที่หายใจ คนที่เงียบในเวลาที่ควรเงียบจะมีพลังมากเวลาเขาพูด 2. โชว์ของด้วยการให้ไม่ใช่การเบ่ง เวลาคุณช่วยใครบางคนด้วยความรู้ที่มีคนจะรู้เองว่าคุณเก่ง 3. โชว์ของผ่านผลงานไม่ใช่แค่คำพูด ฝีมือคือเครื่องขยายเสียงที่ดีที่สุดไม่ต้องพูดเยอะ 4. โชว์ของด้วยความจริงไม่เฟกไม่ฟุ่มเฟือย การเล่าเรื่องที่มาจากประสบการณ์จริงจะมีพลังมากกว่า การสวมบทคนอื่น 5. โชว์ของแบบมีใจไม่ใช่แค่มี skill คนจะชื่นชมคุณไม่ใช่แค่เพราะคุณเก่งแต่เพราะคุณทำด้วยความตั้งใจ 6. โชว์ของด้วยความถ่อมตนไม่ใช่ต่ำตน บอกได้ว่าเราภูมิใจในสิ่งที่ทำโดยไม่ต้องดูโสโอหัง 7. โชว์ของให้ถูกแพลตฟอร์ม TikTok ไม่ใช่ LinkedIn และ Facebook ไม่ใช่เวที TED Talk รู้จักโทนของแต่ละที่และนำเสนอให้กลมกลืน 8. โชว์ของด้วยเรื่องราวไม่ใช่แค่ตัวเลข เราอาจได้ยอดขาย1 ล้าน แต่คนจะอินถ้าคุณเล่าว่าคุณ เคยขายไม่ได้เลยในเดือนแรก 9. โชว์ของแบบให้คนอื่นอยากดีขึ้นไม่ใช่รู้สึกแย่ลง แรงบันดาลใจที่ดีต้องไม่ทำให้คนรู้สึกว่าเขาด้อย 10. โชว์ของแค่พอให้เขาสงสัยไม่ต้องบอกทุกอย่าง บางครั้งทิ้งคำถามให้คนอยากรู้ต่อก็ดีกว่าอธิบายซะหมด 11. โชว์ของผ่านน้ำเสียงไม่ใช่ผ่านเสียงดัง การสื่อสารที่นุ่มนวลแต่มั่นใจสร้างพลังมากกว่าการตะโกน สายฟ้า 12. โชว์ของในสิ่งที่เรามั่นใจจริงๆไม่ต้องโชว์ตามกระแส คุณอาจไม่พูดภาษาอังกฤษคล่องแต่คุณมีน้ำเสียงที่ใครก็ ฟังแล้วสบายใจนั่นคือของของคุณ 13. โชว์ของผ่านรีวิวของคนอื่นไม่ใช่พูดแต่ปากตัวเอง คำพูดจากคนที่คุณเคยช่วยสร้างน้ำหนักมากกว่าการโม้เอง 14. โชว์ของด้วยความสม่ำเสมอไม่ใช่แค่ครั้งเดียวแล้วหายไป การทำดีแบบเงียบๆซ้ำๆสุดท้ายจะกลายเป็นชื่อเสียงที่พูดแทนตัวเอง 15. โชว์ของผ่านความพยายามไม่ใช่แค่โชว์ผลลัพธ์สุดท้าย คนจะรักคุณเพราะเห็นระหว่างทางไม่ใช่แค่ตอนคุณ ประสบความสำเร็จ 16. โชว์ของในมุมที่คนยังไม่เคยเห็น คุณอาจทำสิ่งเดียวกับคนอื่น แต่ถ้าคุณเล่าในแบบของคุณ มันจะพิเศษทันที 17. โชว์ของอย่างกล้าหาญแม้จะยังไม่สมบูรณ์แบบ บางครั้งแค่กล้าแบ่งปันก็ทำให้คุณดูน่าจดจำแล้ว 18. โชว์ของด้วยความจริงใจไม่ต้องแต่งตัวเกินจำเป็น ความเป็นธรรมชาติคือของโชว์ที่ดีที่สุดที่มนุษย์ทุกคนมี